แหวนแก้วปวกเงินปวกชมพู จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ หนึ่งคูณหนึ่งจุดสอง เซนติเมตรค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นทรงเรือนขนาดเล็กๆนะคะ มีกรอบโค้งรับหัวท้ายค่ะ และด้านข้างนะคะจะมีดอกพิกุลด้านละหนึ่งดอกค่ะ มีความสวยงามลงตัวทั้งตัวเรือนและเม็ดค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ สวยใสไร้ตำหนิเลยค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่ามีปวกเงิน ปวกชมพูที่สวยงามค่ะ กลิ้งกับแสงนะคะ จะเห็นเลยว่ามีสีเงินสะท้อนออกมาให้เราเห็นสวยงามและชัดเจนมากเลยนะคะ มองลึกเข้าไปจะเห็นเป็นชั้นมิติที่สวยงาม เปรียบเหมือนกับว่ามองแล้วไม่มีเบื่อเลยนะคะ ยิ่งมองยิ่งน่าหลงไหลมากเลยค่ะ เนื้อปวกนะคะมีความแน่นเต็มเม็ดเลยนะคะ ทั้งปวกเงินและปวกชมพูค่ะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ จะเห็นว่ามีมลทินแร่ค่อนข้างที่จะเต็มเลยนะคะ เม็ดนี้เป็นปวกลอยค่ะ เขาจะฟูขึ้นมาสะท้อนกับแสงนะคะ เป็นสีเงินและสีชมพูอ่อนๆค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ มองลึกเข้าไปจะเห็นเป็นชั้นๆ เป็นมิติที่สวยงามค่ะ ปวกลอยฟูนะคะ เปรียบเหมือนชีวิตที่เฟื่องฟูนะคะ เหมือนปวกที่มันลอยฟูขึ้นมาเลยค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบแหวนขนาดเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับที่จะใส่นิ้วนาง หรือว่านิ้วกลางได้ค่ะ เนื้อแก้วใสไม่มีตำหนิใดๆเลยนะคะ ถือว่าแหวนวงนี้ลงตัวมากๆทั้งตัวเรือนและก็เม็ดค่ะ ไฟส่องเข้าไปนะคะ จะเห็นว่ามีสีเงิน สีชมพูสะท้อนออกมาให้เราเห็นสวยงามชัดเจนมากๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะชื่นชอบแหวนขนาดเล็ก และมีปวกแน่นแบบนี้นะคะ เป็นปวกฟูด้วยลอยฟูสวยงามค่ะ แก้วปวกเงิน ปวกชมพูนะคะ อิทธิคุณโดดเด่นเรื่องของโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองค่ะ เชื่อว่าจะช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์นะคะ เจริญในหน้าที่การงาน ค้าขายรุ่งเรืองค่ะ ถ้าหากไปเจรจากับใครนะคะ ก็มักจะชนะคู่แข่งอยู่ตลอดเลยค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครรัก ใครชื่นใครชมค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ชื่นชอบที่จะใส่แหวนขนาดเล็ก และถูกชะตากับแหวนวงนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อกับแอดมินได้เลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะตอบกลับค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ไว้คลิปหน้านะคะ ไว้แอดมินจะหาของดีๆ ของสวยๆ จากบ่อโป่งหลวงมาให้ท่านได้ชื่นชมกันอีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ